นักขตังสุมังคลัง สุปปภาตังสุหุตถิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะ สุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง พระบรมศาสดายืนยันว่าท่านทั้งหลาย ประพฤติดีในเวลาใด เวลานั้นแหละ เป็นฤกษ์ดี ครู่ดียามดีของพวกท่านทั้งหลาย ในพระพุทธศาสนา มีศีลบริสุทธิ์ทีนี้ ก็คือศีลห้า ไม่ถือมงคลตื่นข่าวคือเชื่อกันไม่เชื่อมงคล ไม่แสวงหาเขตบุญนอกพระพุทธศาสนา คือในศาสนาอื่นๆไม่ไปแสวงหาเขตบุญเลย นอกจากศา